ครับและตอนนี้นะครับทางด้านหลังนะครับเพื่อนๆของเราจากนักเรียนระดับชั้นม .หก ทับสิบนะครับก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขอมอบช่วงต่อให้กับพิธีกรประจำห้องนะครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันครับชื่อเสียงเรียงนาม
ค่ะพิธีกรประจำห้องม .หกทับสิบนะคะ ได้แก่นายอัจฉริยะนันตภูมิค่ะ และนางสาวศักดิ์สิธรคงเจริญค่ะ
ครับเพื่อนๆสุดหล่อและสุดสวยของเรานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับกับชุดการแสดงโอ้บางกอกครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกราบเรียนคณะผู้บริหารและคณะคุณครูนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ค่ะ
ครับเรานะครับนักเรียนจากชั้นม .หก ทับสิบนะครับกับการแสดงโอ้โหบางกอกประจำภาคกลางครับ
ค่ะ วันนี้เราก็เป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้มาแสดงในหอประชุมโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีแห่งนี้ค่ะ
ครับตอนนี้เพื่อนๆของเราก็เตรียมพร้อมที่จะแสดงแล้วครับกับการแสดงทั้งห้าชุดของเรา
ค่ะ ชุดแรกนะคะก็เป็นการรำวงสระบุรีค่ะ
ซึ่งรำวงสระบุรีนะครับคือการรำวงเป็นวงกลมเป็นคู่ๆนะครับท่าที่เป็น ที่นิยมของการรำวงสระบุรีนั่นก็คือท่าสอดสร้อยมาลานั่นเองครับ
ค่ะข้าวสอดสร้อยมาลาแล้วก็ชุดที่สองนะคะเป็นเพลงสาวรำวงค่ะ ตามมากันติดๆนะคะกับชุดที่สามเป็นการขับร้องของนักเรียนห้องเราเองแล้วก็การเต้นด้วยค่ะ เป็นเพลงโอโหบางกอกค่ะ
ครับชุดที่สี่นะครับก็คือการร้องเพลงฉ่อยนั่นเองครับ
ค่ะเพลงฉ่อยนะคะเป็นการละเล่นพื้นบ้านค่ะ ซึ่งการร้องเนี่ยจะไม่มีดนตรีประกอบนะคะ จะเป็นการปรบมือหรือการใช้กรับค่ะ แล้วก็ชุดสุดท้ายนะคะเป็นเพลงลูกกรุงค่ะ ก็ได้ข่าวมาว่านางเอกของเราเนี่ยสวยมากเลยค่ะ
นางเอกของเราก็หล่อครับ
ค่ะ ถ้าอยากดูนะคะว่าเป็นใครก็ต้องติดตามชมเลยค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆของเราก็พร้อมที่จะแสดงแล้วค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับ
อายุสิบห้าก็มาเป็นสาว ก็ใส่กระโปรงวับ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  ไฟสลัวมันขึ้นแรงอาราอาแรง เขารักเป็นไร เราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระดากกระดำหนักเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าก็มาเป็นสาวรำวง นางตีคิ้วโก่งเดินประคบจากชาย ปากพูดจาขออย่ามากล้ำกลายนิดเดียวก็ได้อย่า พี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงนางล้างตาเห็นใจเถิดนะคู่ค้ากำลังมอง
บางกอกพิษกับบ้านนอกหลายศอกหลายว่า รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เอ๊ะ ก็แกบอกเข้ามาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง อย่าอับกะปิทุกคนบางกอกเขาจะตำหนิว่าเรานิสัยใจนะ โอ๊ยบ้าโกหกฉันเริ่มเหงื่อตกจ้องมองซ้ายขวา ไม่เจอ เลยอับกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบานนอกหลายศอกหลายว่า รถลาแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา มาบางกอกนี่งงจริงผู้ชายก็ถือผู้หญิงได้ผู้หญิงก็ถือผู้ชายก็คงไม่อายใครล่ะ คนบางก
มีคนจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั่งผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั่งรักกันแล้วจะรักใคร ที่หรือบางกอกทิศกับบางนอกกันหลายผับหลายวา รถลาแล่นกันวุ่นวาย
เออกันเลยจ้าเออกันเลย ตุ๊กตุ๊กจอดก่อนนะจ๊ะ ตุ๊กตุ๊กจอดก่อนนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับมีอะไรรับใช้
เอ้ย คือพวกเราสองคนหลงทางถามทีว่าถนนเส้นนี้มันไปไหน
อ๋อถนนเส้นนี้มันก็อยู่ตรงนี้ไม่เห็นถนนเส้นนี้มันไปไหน
มีอะไร
มีอะไรอีกไหมไอ้ทิศ
อยากจะถามว่ารังสิตอยู่ไหน
อ๋อรังสิตมันก็อยู่รังสิตจะให้อยู่หมอชิดได้ยังไง
เอาเอานะฉันถามแกอีกครั้งจะไปรังสิตน่ะเขานั่งรถไปไหน
อ๋อถ้าไปรังสิตต้องนั่งรถไปรังสิตถ้านั่งไปหมอชิดมันจะถึงไหม
พอพออย่าเถียงกัน เดี๋ยวฉันจะถามให้ เราสองคนจะไปรังสิต ขอถามจะไปยังไง
ไปรังสิตไม่ลำบากไม่ยากหรอกจ้าไปรถไฟฟ้าเร็วทันใจ
งั้นฉันจะไปรถไฟฟ้า
แต่มันติดแค่ว่าต้องต่อรถไปไกลเพราะรถไฟฟ้าไปถึงแค่หมอชิดไม่ถึงรังสิต
เอาไม่ไป
ไม่ไปก็ไม่ไป
กลัวต่อรถไม่เป็นน่ะ
ใจเย็นๆไปรถตู้ก็ได้ ใจเย็นๆไปรถตู้ก็ได้มีรถตู้บริการสายรังสิตนั่งเฉยๆไม่ต้องคิดลงสุดสาย
งั้นพวกฉันไปรถตู้
แต่พวกแกคงไม่รู้รถตู้ร้อนจะตาย ที่แคบๆก็อย่านั่งเครียดๆที่แคบๆก็อย่านั่งเครียดๆของเยอะนั่งเบียดนั่งไม่สบาย
ฉันของเยอะงั้นไม่ไปรถตู้แต่แกพอจะรู้ว่ามีรถอื่นไหม
มองให้รอบๆกันอีกทีดูให้ดีๆอยู่ตรงนี้ไง
เอ๊ะฉันก็ดูรอบๆจนหมดไม่เห็นว่าจะมีรถตรงไหน
นี่แอร์ธรรมชาติ
เหรอ
น่านั่ง เบาะก็กว้างวางของได้ คนขับก็หน้าตาให้ หล่อ คนขับก็หน้าตาหล่อหล่อ
อ๋อ ไม่เห็นมีสักลาย เอชา เอชา ชาชาชา น้อยแน่
พบกันเมื่องานเทศกาลเดือน เกี่ยวแขนเดินควงผูกพันผูกใจ แต่เพราะกรรมปางก่อนทำเธอจรจากไกล ก่อนลาจากพี่ไปเธอบอกจะกลับมาหา ยังคงคอยทุกนาทีรอคนดีนั้นหวนมา อยากบอกให้รู้แก้วตาพี่ยังคอยอยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนความหลังของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บางกอก บางกอก ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่ารอกันนะ พี่ยังคอยอยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนความหลังของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บางกอก บางกอก ขอร้องน้องจงเห็นใจอย่าโปรดอย่ารอกันนะ Please baby.
ครับจบไปแล้วนะครับกับการแสดง ห้า ชุดของเรานะครับ
ค่ะเพื่อนๆสนุกกันไหมคะ
หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับสนุกและสนุกกับการโชว์ของเราทั้ง ห้า ชุดนะครับ
ใช่ค่ะเพราะพวกเราห้องหกทับสิบนะคะ ทุ่มเทและก็ตั้งใจซ้อมกับการแสดงครั้งนี้มากค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณครูอาจารย์ที่ทำให้เราได้มีโอกาสขึ้นมาแสดงณหอประชุมแห่งนี้ค่ะ
ครับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการแสดงชั้นม .หกทับสิบนะครับ ในชุดการแสดงขอโทษครับมาในชุดการแสดงโอ้บางกอกนะครับ แล้วมันโอ้จริง ๆ